สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ถึงชาวลัคนาราศีมิถุนจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ ชาวลัคนามิถุนนะคะดาวเจ้าเรือนเป็นดาวพุธนะคะแล้วก็มีดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายวันที่2ตุลาย้ายเข้าสู่มหาอุดแล้วเข้าภพของดาวพุธคือ กระดุมพระกระดุมพระคือเรื่องการเงินนะคะการเงินการทองของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาสำหรับคนที่เกิดมิถุนหรือลัคนามิถุนประจำเดือน ตุลานี้นะคะช่วงเวลานี้ดวงการเงินของคุณนะคะเจริญรุ่งเรืองมีแต่ปังปังปังเข้ามานั่นมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะช่วงเวลานี้ในเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนหรือราศีมิถุนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนของคุณคือเรือนกระดุมพระกระดุมพระคือด้านการเงินนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือกระดุมพระกระดุมพระเรื่องการเงินจะเข้ามาแล้วทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขนี่คือ Ten of Cups ชีวิตการงานการเงินครอบครัวจะเปลี่ยนไปจากที่เคยครอบครัวมีเคย อ่อมเคยยมมีปัญหาอะไรก็ตามแต่เดือนตุลาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะความสุขโชคลาภคุณปรารถนาสิ่งใดการเงินจะเข้ามาทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงการงานนะคะนี่คือ King of Wands ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามยิ่งถ้าเป็นผู้ชายนะตอนนี้คุณให้คุณได้ลงมือทำไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ตอนนี้เวลานี้กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเปลี่ยนแปลงแล้วดีค่ะบางคนมีไฟอยู่กับตัวเองอยู่แล้วแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นทำให้คุณอยากมีไฟในการทำงานเพิ่มมากขึ้นเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่านั่นเองนะคะนี่คือคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนหรือราศีมิถุนนั่นเองนะคะอะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานถ้าคุณถนัดสิ่งไหนให้คุณลงมือทำในสิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นจะนำพาผลประโยชน์ทางด้านการเงินมาให้คุณอย่างที่คุณไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินเปลี่ยนแปลงแล้วดีนั่นเองและตอนนี้เวลานี้คนที่เกิด ลัคนามิถุนหรือราศีมิถุนคุณควรโฟกัสในเรื่องใดณปัจจุบันนี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ดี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 นะคะเพราะว่าอะไรคะนี่คือ Eight of Wands Eight of Wands ภพตนุการเงินการเงินการงานทุกสิ่งทุกอย่างตนุก็คือตัวตนของคุณนั่นเองนะคะคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆบางคนกำลังจะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการงานธุรกิจการงานเราบอกเลยว่าการเงินของคุณจะได้มาจากการงานค่ะนี่ค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ให้คุณลงมือทำอยากทำอะไรลงมือเลยค่ะเพราะผลสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วมากนะคะอย่ารอเมื่อพร้อมไม่มีความพร้อมในพจนานุกรมของคุณนั่นเองนะคะเพราะแม่หมอก็เป็นคนที่เกิดราศีมิถุนแต่ไม่ใช่ลัคนามิถุนแต่แม่หมอจะดูทั้งลัคนามิถุนและลัคนาสิงห์นั่นเองเพราะเป็นคนลัคนาสิงห์แต่ว่าเป็นคนที่เกิดราศีมิถุนนั่นเองนะคะและตอนนี้เวลานี้ การเงินการงานของคุณนับจากนี้นะคะทุกคนไม่เห็นใช่ไหมที่มันล่วงมานะคะการเงินการงานของคุณสิ่งใหม่ๆกำลังงอกเงยคุณแคปรูปนี้ไว้นะคะนี่คือความเจริญเติบโตของคุณสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนอยู่ดีๆมันจะมีสิ่งอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ในธุรกิจการงานของคุณนะคะตลอดเดือนมิถุนายนนี้ถ้าคุณโฟกัสในสิ่งใหม่ๆในเรื่องการงานเรื่องนั้นแหละค่ะจะนำพาให้คุณนะคะประสบความสำเร็จมีเงินมีทองแล้วก็ได้เป็นเจ้าคนนายคนนั่นเองนะคะต่อค่ะโอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเขาอยากกระเด็นออกมาและที่สำคัญ The Lover ให้คุณรักตัวเองให้มากค่ะ ถ้าตอนนี้คุณอยากมีคู่รักคุณจะได้มีคู่รักแต่ถ้าคุณไม่มีคู่รักคุณไม่อยากโหยหาความรักคุณจะรักตัวเองมากขึ้นคุณจะหลงรักตัวเองนะคะแม่หมอก็หลงรักตัวเองค่ะเมื่อไหร่ที่เราหลงรักตัวเองเราจะเห็นคุณค่าและศักยภาพในตัวเราว่าเรามีคุณค่ามากแค่ไหนแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นชาวธาตุลมธาตุลมจะมีการแกว่งไปแกว่งมาแต่เนื่องด้วยดาวพฤหัสเป็นดาวมหาอุดนำพาให้โชคลาภเงินทองก็จะไหลมาหาคุณเร็วขึ้นนั่นเองนะคะแล้วนี่คือ The Lover รักตัวเองค่ะครอบครัวบ้านของคุณก็จะนำพาแต่ความสุขมาให้เอาง่ายๆเลยบ้านคุณจะมีแต่ความอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะคะแต่คุณจะต้องโฟกัสที่ตัวคุณเท่านั้นพอค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ Page of Swords Page of Swords หมายความว่าถ้าคุณอยากจะศึกษาอยากประสบความสำเร็จอะไรก็ตาม ให้คุณลงมือทำลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อมนี่แหละค่ะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถมีความทะเยอทะยานนะคะ เมื่ออยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำแล้วผลสำเร็จจะตามมาทีหลัง เหมือนเราอยากประสบความสำเร็จอยากจบปริญญาตรีอยากจบปริญญาโท เราก็ต้องลงมือเข้าคอร์สเรียน ไม่ใช่อยู่ดีๆ เราจะมาจบปริญญาโท ปริญญาเอกก็คงไม่ได้ นี่แหละค่ะ ความเก่งของคุณณช่วงเวลาเดือนตุลานี้นะคะ หากคุณจะทำอะไรให้ศึกษาหาความรู้ แล้วก็ตั้งกล้องโฟกัสให้กับตัวเองให้มากนะคะ สิ่งไหนมันจะนำพาเงินให้คุณ เงินอยู่ในอากาศจงคว้าเงินอยู่ในอากาศให้ได้นั่นเองต่อค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนค่ะณตอนนี้ถ้าชาวมิถุนคุณมีความขาดแคลนไม่ถึงกับไม่มีนะคะ แต่ว่าเป็นความขาดแคลนที่บางสิ่งบางอย่างเงินมันไม่ได้เข้าบัญชีตลอด ช่วงระยะเวลานี้ แต่ตอนนี้เวลานี้มันถึงเวลาที่คุณจะเป็นนักกอบโกยแล้วค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีสำหรับคุณนะคะ สิ่งนั้นไม่ใช่ของของคุณจำไว้นะคะ อะไรที่เข้ามาหาคุณแล้วเดินออกจากคุณไป สิ่งนั้นไม่ใช่ของคุณอย่างแท้จริง แต่ถ้าอันไหนเข้ามาหาคุณแล้วคุณมีความสุขกายสุขใจ คุณมีต่อแต่รอยยิ้ม พลังงานดีๆ นั่นแหละค่ะ เป็นของของคุณต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจัติกในเดือนตุลาคมนี้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือจัติกความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้เดือนตุลาคม เดือนตุลาเป็นเดือนแม่ เป็นธาตุแม่ของแม่ลมนั่นเองนะคะธาตุลมเดือนตุลาก็เป็นธาตุลมเหมือนกันแต่เป็นธาตุแม่นั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้ในเดือนตุลาคม ตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณ มาเห็นคลิปนี้นะคะ เราอัดวันที่4นะคะ วันที่4เป็นฤกษ์งามยามดี เป็นวันดีนะคะสำหรับเดือนตุลาคม เมื่อคุณได้เจอคลิปนี้จะนำพาความสำเร็จความสมบูรณ์มาสู่คุณ คุณจะได้รับความยุติธรรมทุกเรื่องราว ถ้าคุณมีคดีความนะคะ คุณก็จะชนะคดีความ การฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรม 1,000,000%ค่ะ มาต่อกันค่ะ นับจากนี้คุณจะได้พบได้เจอสิ่งใดอีกค่ะ โอ้ my god บางคนนอนไม่หลับนะคะ บางคนนอนไม่หลับ หรือบางคนอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ แต่ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ด้วยความเป็นกังวล ให้คุณรักษากายรักษาใจตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณ อย่าเป็นคนกังวล อย่าใส่เสื้อกันหนาวในหน้าร้อนนะคะ เพราะอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่มีใครทำร้ายคุณหรอกค่ะ แต่คุณเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย คิดไปเองบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ใช่ตามที่คุณคิด แต่คุณเป็นคนที่หน่อยเก่งคิดเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดตัวเอง เปลี่ยนเป็นพลังงานบวก แม้ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นไปตามความคิดคุณก็ตาม แต่ขอให้คุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนเป็นพลังงานที่บวก แล้วสิ่งบวกๆจะเข้ามาหาคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะนะคะ นี่คือ King of the Cool นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ธุรกิจการงานที่คุณวางไว้จะเป็นธุรกิจใหม่หรือธุรกิจเก่าก็ตาม จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเงินทองนะคะ ถ้าคุณจะจัดตั้งบริษัท จัดตั้งองค์กรของคุณ คุณก็สามารถแค่คุณปล่อยวาง วางให้ลงปลงให้ได้ ถึงเวลานอนก็นอนนะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพเป็นที่หนึ่ง นะคะ เห็นไหมคะ ซูมาอี้ แม้ซูมาอี้เขาจะเป็นคนฉลาดขนาดไหนนะคะ เขาก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเอง สุดท้ายคนที่ชนะในสามก๊กก็คือซูมาอี้ เพราะเขารู้จักเวลานอน เวลากิน เวลาทำงาน แบ่ง part ตัวเองให้ถูกต้อง คุณก็เหมือนกัน ถ้าตอนนี้คุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาดู คนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน หรือราศีมิถุน ดวงคุณเด่นในเรื่องการเงิน ไม่เด่นเรื่องการเงินได้ไงคะ ในเมื่อเข้าภพกดุมภะ กดุมภะหมายถึงลาภยศเงินทองที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะคะ ความสำเร็จในธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จอะไรก็ตาม มันจะนำพาเงินทองชื่อเสียงมาสู่คุณนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมฆนะคะจำไว้นะคะ แม้เมฆหมอกปกคลุมท้องฟ้าขนาดไหน เมฆสีดำก็ไม่สามารถเปื้อนท้องฟ้าที่สวยงามได้ เหมือนตอนนี้เวลานี้ ชีวิตคุณกำลังจะหลุดพ้นออกจากความขาดแคลน หลุดพ้นจากความอ่อมความยมอะไรที่มาปิดบังความสวยงามในชีวิตคุณ ปิดบังดวงชะตาของคุณไว้อยู่กำลังจะเลือนออกไป คุณก็เหมือนท้องฟ้า หลังจากที่ฝนโปรยปลายเสร็จแล้ว เมฆหมอกเลือนหายไปท้องฟ้าจะกลับมาสวยงามเสมอ นี่แหละค่ะ ตัวคุณคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน หรือราศีมิถุนช่วงนี้ เวลานี้นะคะ เตรียมตัวจุดพลุดังๆเลยค่ะ เพราะคุณกำลังจะได้ ไม่ใช่กำลังจะได้ คุณได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยม หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ทำให้คุณเป็นกังวลนั่นเองต่อค่ะ Oh my god นี่คืออะไรคะ นี่คือ Five of Cups นะคะ ที่คุณอ่อมคุณยมเนี่ย เพราะว่าคุณไม่มีเงิน ถามว่าคุณมีเงินไหมคะ คุณก็มี แต่มันไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้ สุขนี้หมายถึงว่ามีเงิน เราอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ แต่มันไม่ได้ตามที่คุณปรารถนา ให้คุณโฟกัสสิ่งที่มีอยู่ อย่าโฟกัสสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อย่าโฟกัสสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว เหมือนตอนนี้เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขาโฟกัสอะไรคะ เขาโฟกัสดอกไม้3ดอกที่จมน้ำไปแล้ว แต่เขากลับไม่โฟกัสว่าเขามีอีก2ดอกไม้นะที่ยังเหลืออยู่ ที่อยู่ข้างๆเขา ทำให้เขามีความสุข มีรอยยิ้ม คุณเองก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าปรัชญาให้คุณได้มีความคิดบังเกิดขึ้นว่าให้คุณโฟกัสในชีวิตของคุณโฟกัสสิ่งรอบข้างสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบัน อย่าไปอาลัยอาวรณ์ถ้าคุณในเรื่องความรัก หรือในเรื่องการเงินสิ่งที่มันสูญเสียไปแล้วนะคะ ไม่ต้องโฟกัสเรายังมีลมหายใจ เราจะมี1สมองและ2มือนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนฉลาดค่ะ 1คุณเป็นคนฉลาด 2คุณเป็นคนใจดีค่ะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้แน่นอนค่ะ เพราะความใจดี เพราะเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนมีบุญ เราบอกเลยค่ะ เพราะเรารู้ว่าเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มานะคะ ความที่คุณใจดีใจบุญ ทำบุญทำทาน ด้วยเนื้อนาบุญของคุณ คุณตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แม้จะตกน้ำตกไฟ คุณก็ไม่จม เห็นไหมคะ คุณยังมีนะคะ ปีก ขนนกมารองรับชีวิตคุณ ก็หมายความว่านับจากนี้ นี่คือ Knight of Swords คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนตรงๆค่ะ การที่เป็นคนฉลาด เป็นคนตรง บางคนก็อาจจะไม่ชอบคุณก็ได้ แต่ความสามารถของคุณมีความล้นเหลือ คุณเป็นคนที่อ่านเกมคนออก เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองค่ะ แล้วตอนนี้หน้าที่การงานของคุณในเดือนนะคะ ตุลาคมนี้หน้าที่การงานความสำเร็จของคุณจะก้าวเข้ามาหาคุณอย่างเร็ว แต่ให้คุณโฟกัสในเรื่องที่มีความสุข อย่าไปโฟกัสอะไรที่เป็นปัจจัยภายนอกที่มันเป็น toxic ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ King of Cup ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะตอนนี้เวลานี้นะคะ โอกาสก้าวหน้าทางเรื่องการงานการค้าการพาณิชย์ คุณเห็นเรือสำเภาไหมคะ นี่คือคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนรอบรู้ เพราะคุณผ่านศึกสงครามมาเยอะแล้ว คุณรู้เขี้ยว คุณรู้เขี้ยวของลูกค้า คุณรู้เขี้ยวของคู่แข่งของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นคุณพ่อที่ดี การงานของคุณจะประสบความสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ ด้วยความรอบรู้ ความรอบคอบของคุณ เพราะคุณได้ผ่านเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง คุณได้ผ่านตำราของขงเบ้งมาแล้ว ถ้าเปรียบเทียบคิงถือถ้วยก็คือระดับขนเบ้งนั่นเองนะคะ ขงเบ้งนั่นเองนะคะ ทุกคน ณ ตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณจะทำคิดจะทำสิ่งใด ขอให้คุณลงมือทำเท่านั้น เมื่อคุณได้จับสิ่งนั้นแล้ว คุณไม่ยอมปล่อยง่ายๆแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม นะคะ เราบอกเลยวาสนาของคุณจริงๆค่ะนะคะ ที่คุณได้เจอคลิปนี้ ณ ช่วงเวลานี้ก่อนวันออกพรรษา Temperance นะคะ ชีวิตของคุณจะเสวยเศวตฉัตร คุณเห็นฉัตรไหมคะ มีบุญบารมีนะคะ ใครที่ได้ถวายร่ม ถวายฉัตร ถ้าตอนนี้เวลานี้คนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน หรือราศีมิถุน คุณได้เห็นคลิปนี้ ช่วงออกพรรษาคุณไปถวายร่ม หรือถวายฉัตรนะคะ ในบุญกฐิน ชีวิตของคุณจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ความสุขจะเข้ามาหาคุณภายในข้ามคืนภายในข้ามวันนั่นเอง สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาจะนำพาให้ครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ เพราะมันขึ้น 10 ถ้วยและนี่ก็คือ King of Wands นั่นเองนะคะ ออกมาแต่ King แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นคนโสดตัวคุณนั่นแหละค่ะ มีลักษณะคล้ายๆจิตใจแข็งแกร่งเหมือนผู้ชายนั่นเอง แม้ว่ารูปร่างคุณจะไม่เหมือนผู้ชายก็ตาม นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วตอนนี้ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานลบ เป็นพลังงานที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวมั่นคงนั่นเองค่ะ นายกครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือความสุขของคุณ ถ้าคุณยังไม่มีใคร จะมีคนมามอบโอกาสดีๆ มายื่นข้อเสนอดี มาแอบชอบพอคุณนะคะ ผู้ชายรูปงาม ผู้หญิงรูปงามนะคะ อายุ 25 ปีขึ้นไปมามอบโอกาสใหม่ๆให้คุณ โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้มีความสุข ทำให้คุณมีรอยยิ้มนั่นเอง อาจจะไม่ใช่คู่รักก็ได้นั่นเอง แต่ถ้า ใครที่มีอายุมากแล้วนะคะ อาจจะเป็นลูกของคุณ ลูกหลานของคุณก็ได้ค่ะ ที่จะนำพาความสุขมาสู่ชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ Devil ระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้น โอ้โห ออกมาเลยค่ะ เรื่องความขาดแคลน แล้วก็เรื่องหัวใจ แล้วก็เรื่อง The Devil ระวังคนมาชักใยด้านหลัง คุณเป็นคนชาวธาตุลม เป็นคนเชื่อคนง่ายค่ะ คุณจะสูญเสียเงินเนี่ย ด้วยญาติพี่น้องหรือด้วยอะไรก็ตาม ด้วยคุณที่เป็นคนใจดี ใครมายืมคุณ ใครมายืม ใครมาขอ คุณก็ให้ ด้วยความที่เป็นคนที่ขี้สงสารคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องอารมณ์ ระวังภาพลวงตา ภาพลวงตาหมายถึงว่าคนมาพูดนู้น พูดนี้ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ หรือพูดไม่เป็นความจริง พูดเป็นเรื่องเท็จ ให้คุณปล่อยวาง คุณอย่าไปใส่ใจ เพราะนั่นคืออย่าไปให้ราคากับคนพวกนั้น ถ้าคุณเป็นราชสีห์ คุณจะไม่เอาตัวเองไปเกือกกลัวกับสุนัขจิ้งจอก จำไว้นะคะ คนที่เกิด ราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน ช่วงนี้เวลานี้ให้โฟกัสในเรื่องการเงิน เพราะนะคะ 3 เดือนนี้นะคะ 3 เดือนนี้นะคะ ของคุณเกี่ยวกับการเงินล้วนๆเลยค่ะ เมื่อเกี่ยวกับการเงินล้วนๆ แต่นี่เราดูเดือนตุลาคมก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะ และนี่คือเดือนตุลาคม มันจะนำพาให้คุณอารมณ์ร้อน หรือว่ามีคนมาชักใยมาพูดลับหลังคุณ หรือว่าพูดต่อหน้าคุณอะไรก็ตามแต่นะคะ มันจะนำพาให้คุณนะคะ มันจะทำพาให้จิตใจของคุณอะว้าวุ่น เพราะฉะนั้นวางให้ลงปลงให้ได้โฟกัส ในสิ่งที่ตัวเองรัก โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขก็พอต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Sun นะคะ The Sun ชีวิตใหม่ความรุ่งโรจน์ ถ้าคุณไม่โฟกัสนะคะ เรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องความอ่อมความยม เมื่อไพ่ The Devil มาเตือนสติคุณ อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมนะคะ เพราะคุณมีจิตใจที่สูงกว่าคนอื่น คนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนหรือราศีมิถุน เพราะนี่คือ The Sun ดาวดวงใหม่ของคุณตัวของคุณเจิดจรัสไฉไลแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ให้โฟกัสในเรื่องการงาน เพราะการงานจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่จุดที่คุณปรารถนา คุณอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณจะได้ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณอยากมีความรุ่งโรจน์ คุณอยากมีความรุ่งเรืองในเดือนตุลาคมนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร และที่สำคัญให้คุณเดินทาง อย่าอยู่กับที่นะคะ เดินทางออกไปไหนก็ได้ ไปในถิ่นที่นะคะ ที่มีพลังงานดีๆ ในถิ่นที่มีคนมีเงิน คุณจะกลายเป็นคนมีเงินคนที่ 4 คนที่ 5 นะคะ ไปในพลังงานที่บวกบวกแล้วคุณจะได้สิ่งบวกบวกเข้ามา แล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณ ความสุขจะล้างพลังงานลบนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาต่อค่ะ นี่คือ The Sun ความสุขของคุณเกิดขึ้นแล้วสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน หรือราศีมิถุนนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนี่คืออะไรคะ นี่คือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ มันเปลี่ยนไปตั้งแต่เดือนกันยาแล้วค่ะ แต่มันจะเปลี่ยนดี ดีขึ้นก็คือเดือนนี้ เดือนตุลา เพราะอะไรคะ เพราะ ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำ น้ำกับลมอยู่ด้วยกัน แล้วมันจะเกิดสิ่งดีๆ ด้านการเงินเข้ามาหาคุณอย่างอัตโนมัติ อยู่ดีๆ คุณก็ได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน อยู่ดีๆ คุณก็ได้หลุดพ้นจากความอ่อมความยมนั่นเอง และระวังที่สุดเลย The Devil ภาพลวงตาสิ่งมายั่วยุทำให้คุณมีอารมณ์อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมเท่านั้นเองค่ะ แล้วนี่คือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณอยากมีโชคมีลาภคุณจะได้โชคได้ลาภนั่นเองนะคะ โชคลาภครั้งนี้ในเดือนตุลาคม เป็นโชคลาภทางด้านการเงิน และธุรกิจการงานใหม่ๆ ที่คุณกำลังวางรากฐานไว้นั่นเองนะคะ โปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณได้วางรากฐานตั้งแต่เดือนสิงหากันยาแล้ว มันจะประสบความสำเร็จในเดือนตุลาคมนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเห็นนี่ไหมคะ นี่คืออะไรคะ King of Cup King of Cup ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไพ่นี้นะคะ ไพ่สำรับนี้เป็นไพ่สำรับโดยเฉพาะคนที่เกิดชาวราศีมิถุน เพราะมิถุนเป็นคนคู่ เห็นไหมคะ เพราะมิถุนเป็นคนคู่ เพราะฉะนั้น King of Cup ที่เป็นผู้หญิง ไม่ว่าผู้หญิงคุณจะทำงานอะไรก็ตาม คุณจะได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งคุณทำธุรกิจค้าขายนะคะ การงานของคุณทำอะไรใหม่ๆ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณผู้ชายก็เหมือนกันค่ะ เพราะที่ผ่านมาคุณได้เรียนรู้ คุณได้ศึกษา จนคุณได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว นับจากนี้คุณคือเจ้าสัว number one ในเดือนตุลาคม เพราะตก ภพกดุมภะนั่นเองนะคะ นี่คือการเงินการค้าการพาณิชย์ของคุณ คุณเตรียมตัวพร้อมหรือยังคะที่จะก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คุณผู้ชายและคุณผู้หญิง โชคลาภเงินทอง นับจากนี้คุณจะได้เสวยเศวตฉัตรของคุณเสวยเศวตฉัตรครั้งนี้ คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหาความขาดแคลนเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ นับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ คุณเป็นเจ้าสัวนะคะ นับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณที่เกิดชาวลัคนาราศีมิถุนตลอดเดือนตุลาคมนี้นั่นเองเราบอกเลยว่าโคตรดีค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบลงมือทำค่ะ ลงมือทำอย่ารีรอ อย่าผัดวันประกันพรุ่งแล้วอย่ารอเมื่อมีความพร้อม เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง คุณอยากได้เป็นเศรษฐีแสนล้านหมื่นล้าน พันล้านร้อยล้าน คุณก็ต้องลงมือทำแล้วชื่อเสียงมันจะมาเองในเดือนตุลาคม แม้ว่าคุณไม่มีความพร้อม แม้ว่าคุณจะไม่มีความเก่ง ขนาดแม่หมอเป็นนักอ่านไพ่นะคะ ครั้งแรกแม่หมอก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะคะ แม่หมอศึกษาด้วยตัวแม่หมอเอง นี่คือ Six of Wands การงานของคุณจะได้รับความชื่นชม ความยกย่องจากหน่วยงานจากองค์กรของคุณ ไม่ว่าองค์กรของคุณจะเป็นองค์กรใหญ่ หรือองค์กรเล็กก็ตามนับจากนี้นะคะ นี่คือเหมือนคุณไปรบกับงา แล้วคุณได้รับชัยชนะ เสียงกึกก้องสปอตไลท์จะส่องมาที่คุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้ตลอดเดือนตุลาคมนี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องที่มีความสุขโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่นอนไม่หลับ มันจะมาลายหายสิ้นเพราะดวงของคุณตอนนี้กำลังเจิดจรัสตั้งแต่เดือน ตุลาเขาเรียกว่า New October เพราะเกิดสิ่งใหม่ๆ ชีวิตของคุณจะกลายเป็นเจ้าสัว เป็นเศรษฐีนีเป็นมหาเศรษฐีนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบทำทำทำลงมือทำค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่เกิดราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุน เพราะแม่หมอก็เกิดราศีมิถุนเหมือนกันนั่นเองนะคะ นี่ค่ะนะคะ Ace of Cup ความสุขครั้งใหม่ ชีวิตครั้งใหม่ รักครั้งใหม่ ถ้าคุณอยากมีรัก คุณจะได้เจอรักแน่นอนค่ะ เพราะมันขึ้น The Lover ความรักมาพร้อมกับการทำงาน คุณอาจจะรักเงิน เงินรักคุณ เงินก็เลยเข้ามาหาคุณก็ได้นั่นเอง แล้วนี่คือชีวิตใหม่ เหมือนคุณปอกคุณช่วงเวลาหนึ่งคุณไล่ล่า คุณไล่ล่าผีเสื้อ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้ไล่ล่าผีเสื้อ ผีเสื้อเข้ามาหาคุณเอง ผีเสื้อก็หมายถึงว่าเงินทองที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณเตรียมเปิดแอปธนาคาร แล้วก็วางระบบบัญชีให้ดีๆ การวางระบบบัญชีจะนำพาให้คุณได้มีเงินแบ่งสรรปันส่วนให้เหมาะสมนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่ ชีวิตที่มีแต่ความสวยงามนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ นี่คือ The Empress สิคะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่าคุณจะได้แต่งงานนะคะ คุณจะได้แต่งงาน ถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุนะคะ 40-50 ปีแล้วนะคะ คุณมีลูกมีครอบครัวแล้ว บางคนจะมีเบบีบางคนนะคะ นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณจะเจิดจรัสเพราะขึ้น The Sun และขึ้น The Empress นะคะ ตอนนี้เวลานี้อะไรที่คุณทำให้คุณมีความสุข ให้คุณโฟกัสในเรื่องนั้นในเดือนตุลาคม คุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามา เป็นมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐีนีนั่นเองนะคะ เงินทองนี้มาจากธุรกิจการงานของคุณ สิ่งที่คุณลงมือทำ คุณจะต้องลงมือทำเท่านั้น ถ้าคุณไม่ลงมือทำ คุณจะไม่ได้เป็น The Empress คุณจะไม่ได้เป็น คิงถือถ้วย และที่สำคัญตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หน้าที่การงานของคุณจะนำพาเงินทองธุรกิจเข้ามาสู่คุณ แล้วครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ไม่มีอะไรดีเท่าลัคนาราศีมิถุน หรือราศีมิถุนอีกแล้ว เรายกให้เป็นโนหนึ่งค่ะ เพราะคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ออกจากหลุดพ้นจากความอ่อมความยม และขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ ให้โฟกัสในเรื่องที่มีความสุข อย่าไปโฟกัสสิ่งรอบข้างอะไรที่มันเป็น toxic เท่านั้นพอค่ะ เพราะดวงของคุณดีที่สุดนะคะ ดีที่สุด number one ในเดือนตุลานี้เราให้เป็น number one ของคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน แม่หมอก็เหมือนกัน แม่หมอขอน้อมรับคลิปนี้เช่นกันค่ะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ